สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุพรรษาภูมิดี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง จะมาอ่านเรียงความเรื่องความรักของแม่ค่ะ คำว่าแม่เป็นเพียงคำสั้นๆ แต่มีความหมายที่ลึกซึ้ง ท่านเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งบนโลก แต่กลับเป็นคนที่พิเศษสำหรับฉัน แม่คือผู้ที่ประเสริฐที่สุดของทุกๆชีวิต เป็นผู้ที่สามารถให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่ลูกได้ โดยไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน เงินทอง ของมีค่า หรือแม้กระทั่งลมหายใจที่ยังเหลืออยู่ของแม่ ความรักของแม่นั้นไม่มีที่สิ้นสุด ท่านทุ่มเทเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง อันที่จริงไม่จำเป็นเลยที่ท่านจะต้องทำเช่นนั้น เริ่มแรกเราเป็นใครก็ไม่รู้ มาจากไหนก็ไม่ทราบ ท่านต้องทนอุ้มท้องเฝ้าระวังไม่ให้ลูกในท้องได้รับอันตราย หน้าตาเราท่านก็ไม่เคยเห็น เนื้อตัวก็ไม่เคยสัมผัส ตลอดระยะเวลาเก้าเดือน ท่านต้องทนเจ็บปวดมากมายจนถึงคลอด แต่ทันใดเมื่อท่านได้เห็นหน้าลูก ความเจ็บปวดของท่านก็หายไปในทันที เมื่อเราเติบโตขึ้น เราจะทำให้ท่านเสียใจไปทำไมกัน ท่านทำทุกอย่างเพื่อให้เราได้เกิดมา เพื่อให้เรามีทุกอย่างเหมือนคนอื่นเขา แม้ว่าแม่จะต้องลำบากหรือทุกข์ยากมากเพียงใด ท่านก็ไม่เคยบ่น แม่ดีใจและมีความสุขทุกครั้งที่เห็นลูกมีความสุข และในยามที่ลูกเป็นทุกข์ แม่ย่อมทุกข์ยิ่งกว่า ขอขอบคุณแม่ที่ทำให้ฉันได้เกิดมาลืมตาดูโลก ไม่ว่าฉันจะทำเรื่องอะไรที่ไม่ดีก็ตาม แม่ก็ให้อภัยฉันอยู่เสมอ ไม่ว่าฉันจะทำอะไรต่างๆกับแม่ทำให้แม่เสียน้ำตา แม่ก็ไม่เคยบ่นฉัน บางครั้งฉันอยากจะบอกรักแม่ แต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะพูดออกไป แม่คือทุกๆอย่างของฉัน ฉันไม่อาจรู้เลยว่าท่านจะจากฉันไปในตอนไหน แต่ในตอนนี้ที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ฉันจะตอบแทนพระคุณท่าน ทำให้ท่านไม่เสียใจ และฉันจะเลี้ยงดูท่านเมื่อฉันโตขึ้น ฉันภูมิใจที่ได้เกิดเป็นลูกของแม่ แม้บางครั้งฉันจะไม่เคยแสดงออกไปเลยก็ตาม เพราะรัก แม่รักลูกมากกว่าใครในโลกหล้า พระคุณแม่ล้ำฟ้าจะหาไหน แม่พร่ำสอนประพฤติดีทั้งกายใจ รักยิ่งใหญ่ขอมอบแด่แม่ของเรา ขอบคุณค่ะ แม่